ฝนถล่มหนักทำทะเลชะอำเกิดปรากฏการณ์น้ำเบียดหรือน้ำกัน ส่งผลให้ปลาทะเลน็อกน้ำลอยเกลื่อนหาดเป็น 10 กิโล ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพบแมงกะพรุนนับหมื่นตัวที่หาดบ่อใหญ่จังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ล่าสุดวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาได้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าน้ำเบียดหรือน้ำกัน ที่บริเวณชายหาดบางเกตยาวไปถึงหาดชะอำรวมระยะทางกว่า 10 กิโลเมตร ปรากฏการณ์นี้เกิดจากที่ฝนตกหนักทำให้น้ำจืดไหลลงสู่ทะเลอย่างรวดเร็วและจำนวนมาก ส่งผลให้สัตว์ทะเลปรับตัวกับความเค็มของน้ำที่ลดลงอย่างเฉียบพลันไม่ทัน จึงเกิดอาการน็อกน้ำและลอยขึ้นมาบนผิวน้ำก่อนที่คลื่นจะซัดเข้าริมชายฝั่งเป็นจำนวนมหาศาล ชาวบ้านจำนวนมากในพื้นที่ต่างพากันนำอุปกรณ์หาปลาทั้งแห อวน และสวิง มาล้อมจับปลาที่น็อกน้ำอยู่ริมหาด โดยมีสัตว์ทะเลหลากหลายชนิดทั้งปลากุเรา ปลาลิ้นหมา ปลากระพง ปูม้า และกุ้งทะเล ชาวบ้านสามารถจับปลาไปประกอบอาหาร และจำหน่ายสร้างรายได้ได้คนละ 10 กว่ากิโลกรัม ขณะที่ชาวประมงเรือเล็กจับปลาได้มากถึงเป็นตันๆเต็มลำเรือ
แล้ววันนี้ที่เราได้มีปลาอะไรบ้าง
มีพวกปลากุเลาครับ มีเรือมีกุ้งมันได้กันข้างนอกครับยังไม่เข้าฝั่ง
อืม
มีได้กันนิดหน่อย
ครับเจอแมงกะพรุนไหม
เพียบเลยครับ
เอออย่างนี้อยากฝากเตือน คนที่จะมาหาปลาหลังจากนี้ว่ายังไง
ใช่ ระวังครับแต่งตัวใส่กางเกงขายาว
ชาวบ้านในพื้นที่จึงฝากมาเตือนผู้ที่มาหาปลาในช่วงน้ำกัน ให้ระมัดระวังและแต่งตัวอย่างมิดชิด ทั้งสวมกางเกงขายาวรองเท้าบูทและเสื้อแขนยาว เพื่อป้องกันอันตรายจากพิษแมงกะพรุนที่อาจซ่อนอยู่ในทะเล คาดว่าปรากฏการณ์น้ำเบียดนี้จะอยู่ต่อไปอีกเพียงแค่ 1-2 วัน ก่อนสถานการณ์จะกลับมาสู่ภาวะปกติ ปรากฏการณ์น้ำเบียดถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ก็แฝงไปด้วยความอันตรายค่ะ ใครที่ไปออกหาปลาในช่วงนี้ ก็อย่าลืมคำเตือนของชาวบ้านกันด้วยนะคะ